ลดทีครึ่งล้านทาวน์โฮมหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร ด่วน สาม หลังสุดท้ายพิเศษ สามจุดห้าเก้า ล้านเท่านั้น ใครหาบ้านยกมือขึ้น ปริญสิริจัดแคมเปญลดเด็ดเผ็ดแรงส่งท้ายปีถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น กับที่นี่ ฟอเร่ปิ่นเกล้าพุทธมณฑลสาย ห้า by ปริญสิริ ทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นหน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า เมตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร สี่ นอน สาม ห้องน้ำ โซน Living และ Dining เป็น Open Plan รับแสงธรรมชาติเต็มที่จากช่องแสงขนาดใหญ่สูงพิเศษทำให้โปร่งโล่งไม่อึดอัด ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์จะทำเป็นห้องนอนเสริมหรือห้องทำงานก็ได้ หลังบ้านลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านพร้อมต่อเติมเป็นครัวหรือลานซักล้างได้ทันที ชั้นหนึ่งมีห้องน้ำพร้อม shower ในตัวรองรับ Master Bedroom มาพร้อมหน้าต่างขนาดใหญ่ทำให้โปร่งโล่งสามารถทำ Walk-in Closet ได้ ห้องน้ำอยู่ในตัวห้องนอนเลยขนาดใหญ่ครบทั้งโซนเปียกและแห้ง ห้องนอน สอง วางเตียง King Size ได้สบายจัดฟังก์ชันได้ครบ ห้องนอน สาม ก็ไม่น้อยหน้ากันมีหน้าต่างขนาดใหญ่รับแสงธรรมชาติ ห้องน้ำส่วนกลางชั้น สอง แยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจน อีกไฮไลท์ของโครงการคือส่วนกลางที่ครบครัน สวนขนาดใหญ่มีบ้านต้นไม้และ trampoline park และยังมีสระว่ายน้ำระบบเกลือฟิตเนสและ kids room โครงการอยู่บนทำเลศักยภาพเชื่อมต่อถนนบรมราชชนนีศาลายาและเพชรเกษม กระซิบว่า สาม หลังสุดท้ายแล้วราคาพิเศษ สามจุดห้าเก้า ล้านเหมือนได้บ้านเดี่ยวในราคาทาวน์โฮมเพราะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากๆถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้น ใครสนใจรีบโทรไปที่ หนึ่งเจ็ดห้าสาม หรือลงทะเบียนเพื่อไม่ให้หลุดดีลพิเศษนี้นะครับ